สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการที่เราเนี่ยจะใช้คำสั่งในการพัฒนา Front End แล้วก็ Back End ในเวลาเดียวกันนะครับผมก็ตรงเนี้ยผมเชื่อว่าหลายคนนะครับที่อยากจะพัฒนา Full Stack Application เนี่ยนะครับน่าจะมีปัญหาตรงนี้ก็คือ อยากจะทำให้ Front End กับ Back End เนี่ยมันสามารถที่จะใช้คำสั่งในการ run เนี่ยโดยคำสั่งเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเป็นวิธีทั่วไปเนี่ยก็คือเราจะต้องไป run ในส่วนของ Front End แล้วก็มา run ในส่วนของ Back End ใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้ผมมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับซึ่งทุกคนก็สามารถเอาไปใช้กับโปรเจกต์ในการพัฒนา Full Stack Application ของทุกคนได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้สะดวกสบายมากนะครับในการที่เราพัฒนา Full Stack Application นั่นเองนะครับโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับทุกคนก็มาดูวิธีการนะครับที่เราจะใช้คำสั่งนะครับในการที่เราจะ run front end กับ back end ให้พร้อมกันภายในคำสั่งเดียวนะครับผมโอเค อันดับแรกเลยก็ให้ทุกคนนะครับเปิด terminal ขึ้นมานะฮะจากนั้นเนี่ยผมจะ cd ไปที่ desktop นะครับแล้วก็ให้ทุกคนสร้างโฟลเดอร์นะครับใช้คำสั่ง mkdir นะครับ make directory นะครับแล้วก็สร้างโฟลเดอร์นะครับชื่อว่า my full stack project นะครับตามนี้เลย enter ไปแล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นี้ครับ cd my full stack project นะครับโอเคหลังจากเข้ามาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเปิดขึ้นมาด้วย VS Code นะครับผม นี่นะครับทีนี้ส่วนต่อไปก็คือเดี๋ยวให้ทุกคนเปิด Terminal ที่ VS Code ขึ้นมานะครับผม โอเค จากนั้นนะครับส่วนต่อไปก็คือเราจะต้องมาทำการติดตั้ง package.json file นะครับตรงนี้ก็ให้ทุกคนเนี่ยใช้คำสั่งนะครับ npm init -y ได้เลยนะครับ กด enter ไปนะครับโอเคจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราจะได้นะครับ package.json file มาแล้วนะครับผมทีนี้ส่วนต่อไปนะครับก็คือเราจะมาทำการสร้างนะครับในส่วนของ front end project กันนะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมจะให้ทุกคนใช้เป็นคำสั่งนี้นะครับก็คือจะเป็น vite.js นะก็ใช้ npm นะครับ create vite @latest นะครับตามนี้เลยคำสั่งนะครับก็ให้ทุกคนกด enter ไปโอเคจากนั้นตั้งชื่อ project นะครับก็ตรงนี้ครับให้ทุกคนเนี่ยตั้งชื่อเป็น front end นะชื่อ project ของเรานะครับตามนี้กด enter ไปแล้วก็เลือก framework ครับเราจะใช้เป็น React แล้วกัน โอเคจากนั้นนะครับเลือก variant นะฮะก็จะใช้เป็น JavaScript นะครับ enter ไป จะเห็นได้ว่าเราจะมีโฟลเดอร์ front end มาแล้วนะครับผมโอเคจากนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะ cd เข้าไปที่โฟลเดอร์ front end นะก็ cd front end นะครับ เข้ามาปุ๊บจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนใช้คำสั่ง npm install เพราะว่าเราจะต้องติดตั้ง dependency ก่อนนะครับก็ใช้ npm i ได้เลย ติดตั้งไปนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยติดตั้งเสร็จแล้ว ลองมาคลิกนะครับ expand ที่โฟลเดอร์ front end เห็นไหม ก็จะมีไฟล์ตามนี้เลยนะครับผม โอเค จากนั้นส่วนต่อไปนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาทำการสร้างโฟลเดอร์ backend นะครับผม ก็มานี่เลยนะครับที่ terminal ตรงนี้เนี่ยผมจะให้ทุกคน cd จุดๆนะครับ ก็คือออกจากโฟลเดอร์ front end ก่อน อ่ะ กด enter ไป ทุกคนก็จะเห็นว่าเราจะอยู่ในโฟลเดอร์ my full stack project แล้วนะครับ จากนั้นก็ให้ทุกคนนะครับใช้คำสั่งเดิมเลยในการสร้างโปรเจกต์ก็คือ mkdir แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์นะครับ backend ตามนี้นะครับ กด enter ไป ทุกคนก็จะเห็นว่าเราจะมีโฟลเดอร์ backend เนี่ยเพิ่มมาแล้วนะครับผม จากนั้นเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนนะฮะ cd เข้าไปที่โฟลเดอร์ backend ตัวนี้นะครับ cd เข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนใช้คำสั่งนะครับ npm init -y ได้เลยนะครับ ก็คือเราจะทำการติดตั้ง package.json file นะครับ กด enter ไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะ ก็ลองคลิก expand ออกมาดูเห็นไหมนะครับ ในโฟลเดอร์ backend เนี่ยก็จะมีไฟล์ package.json นะครับ ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับผม จากนั้นนะฮะ เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยมาสร้างไฟล์นะครับในโฟลเดอร์ backend นะ ก็ตรงนี้เราจะสร้างไฟล์นะครับ ชื่อว่า index.js นะครับผม โอเค แล้วก็ในไฟล์เนี่ยให้ทุกคนนะครับใช้คำสั่ง console log นะครับ แล้วก็เขียนว่า hello backend ก็ได้นะครับ ตามนี้นะครับผม โอเค จากนั้นนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยมาที่ package.json file นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้คำสั่งนะครับว่ามันสามารถทำงานได้หรือเปล่านะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเพิ่มสคริปต์ไปนะครับ ชื่อว่า start นะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง node แล้วก็ให้มันไป run ตัวไฟล์ index.js นะครับ กด save ไป จากนั้นมาที่ terminal นะครับ ก็ลองใช้คำสั่ง npm start ดูนะครับ ก็คือจะเป็นสคริปต์ตัวนี้นะครับ กด enter ไป ทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะมีอะไรครับ ในส่วนของ console log เห็นไหม hello backend นะครับ ปรากฏออกมานะครับ โอเค ตอนนี้ใช้งานได้นะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ จากนั้นส่วนต่อไปครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยมาติดตั้งนะครับ เป็นแพ็กเกจ2ตัวนะ ที่เราต้องติดตั้งนะครับ ก็คือจะเป็นnpm express นะครับ จะเป็น express กับ nodemon 2 ตัวนี้นะครับ โอเค ก็ติดตั้งไปใน backend ของเรานะครับ enter ไป หลังจากติดตั้งเสร็จก็จะเห็นว่าจะมี dependencies เนี่ยเพิ่มมา 2 ตัวเห็นไหมนะครับ มี express กับ nodemon นะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเพิ่มโค้ดนะครับที่ไฟล์ index.js นะครับ ก็ตรงนี้ให้ทุกคนลบ console log ตรงนี้ทิ้งไปเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับเขียนโค้ดตามผมเลย อันดับแรกเราจะทำการสร้าง express application นะ ก็จะ require ในส่วนของ express มานะครับ จากนั้นก็จะสร้างตัวแปรชื่อว่า body parser นะครับ require ในส่วนของ body parser มา โอเค จากนั้นนะครับก็จะสร้างตัวแปรแอปนะครับ แล้วก็เรียกใช้ express นะครับ แล้วก็ผมจะสร้างตัวแปรชื่อว่า port นะครับ ผมก็จะกำหนด port 5,000 นะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็คือเราจะใช้ app.use นะครับ แล้วก็เราเนี่ยจะใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือ body parser นะครับ ก็ดึง body parser มา .json ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าเราจะให้แอปพลิเคชันของเราเนี่ยนะครับ มันทำการใช้ข้อมูลที่เป็น JSON นะครับ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เพิ่มวงเล็บไปด้วยเพราะว่า JSON ตัวนี้เป็น method นะฮะ แล้วก็ส่วนต่อไปจะใช้ app.use นะครับ ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะกำหนดนะครับในส่วนของ body parser เนี่ย แล้วก็เรียกใช้ URL encoded นะครับ ผมก็จะกำหนดนะครับในส่วนของ extended ให้เป็น true นะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นส่วนต่อไปก็มาสร้าง route นะครับ ผมก็จะมี route ใช้ app.get นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าแรกนะ ก็จะเป็น slash นะครับ แล้วก็เราจะรับ request กับ response มานะครับ จากนั้นก็ return นะฮะ ซึ่งผมจะให้มัน response นะครับ ตอบกลับมาเป็นข้อมูลแบบ JSON นะครับ ก็จะเป็น message เขียนว่า backend API นะครับ โอเค จากนั้นสุดท้ายเลยก็คือเราจะให้แอปของเราเนี่ยมัน listen นะครับที่ port 5,000 ใช่ไหมนะครับ แล้วก็เราจะให้มันทำอะไรต่อหลังจาก listen ก็จะให้มีการ console log ออกมานะครับว่า app running on port ก็คือ port 5,000 นั่นเองนะครับผม โอเค ตามนี้นะครับ โค้ดใน index.js ของเรานะครับผม จากนั้นเนี่ยมาที่ package.json นะครับ ก็ตรงนี้ให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงสคริปต์นิดนึงนะครับ จากเดิมที่เป็น start เนี่ย ให้ทุกคนนะครับเปลี่ยนมาเป็นการใช้ nodemon นะ ซึ่งเจ้า nodemon เนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่จะทำให้เราสามารถที่จะ watch file index.js เนี่ยนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปกด refresh หน้าเว็บนั่นเองนะครับ เวลาที่โค้ดมีการเปลี่ยนแปลงนะ ก็จะให้ nodemon เนี่ยมันดูแลจัดการเรื่องตรงนี้ให้นะครับ พูดง่ายๆว่าเปรียบเสมือนเป็น live server สำหรับ backend นะครับ จากนั้นนะครับทุกคนก็มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือเวลาที่เราต้องการให้แอปพลิเคชันของเราเนี่ยนะครับทั้ง front end แล้วก็ back end เนี่ยมันสามารถที่จะทำงานพร้อมกันทำงานในเวลาเดียวกันเนี่ย ก็คือถ้าเป็นวิธีเดิมก็คือเราอาจจะต้องมาทำการ run นะครับ โดยการใช้คำสั่งตัวนี้ถ้าเป็นของ Vite.js นะครับ ก็คือจะเป็น npm run dev นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น backend ของเราเนี่ย ก็คือเราจะใช้เป็นคำสั่ง npm start ใช่ไหมนะครับ ก็คือเราจะต้องใช้คำสั่ง 2 รอบใช่ไหมฮะ แต่ว่าเราสามารถที่จะใช้คำสั่งเดียวได้นะครับ นั่นก็คือเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยไปติดตั้งแพ็กเกจอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวตรงเนี้ยนะครับให้ทุกคน cd มาที่ root directory ของเราเลยนะครับ ก็ตอนนี้จะเห็นได้ว่าผมอยู่ที่โฟลเดอร์ backend ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะ cd dot dot ออกมานะครับ ออกมาที่โฟลเดอร์นะครับ my full stack project ก็คือจะเป็น root directory ของเรานะครับ โอเค ซึ่งมาดู package.json นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เรายังไม่มี dependency อะไรเลยใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนมาติดตั้งตรงนี้ครับ ก็คือจะเป็น npm i concurrently นะครับผม นี่นะครับ จะเป็น package ชื่อตามนี้เลยนะครับ จากนั้นก็กด enter นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนเนี้ยเราจะมีนะครับในส่วนของ dependencies เนี่ยติดตั้งมาแล้วก็คือ concurrently นะครับ จากนั้นทำไงต่อนะครับ ส่วนต่อไปก็คือมาที่ script ตรงนี้นะฮะ ก็ตรงนี้เราจะมีนะครับเป็นคำสั่งหรือว่าเป็น command 3 คำสั่งด้วยกันที่เราจะเพิ่มไปใน script ของเรานะครับ ก็ตัวแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของ server นะครับ server เนี่ยเราจะมีการใช้ npm start นะครับ dash dash prefix แล้วก็ตามด้วยไปที่โฟลเดอร์ backend นะครับ ก็คือจะเป็น project ที่เราต้องการ run ขึ้นมานะครับ จากนั้นส่วนต่อไปก็คือจะเป็น client นะครับ client เนี่ยผมจะมีการใช้เป็นตัวนี้ครับ ถ้าเกิดทุกคนมาดูที่ package.json ใน front end เนี่ย ซึ่งถ้าเราใช้เป็น Vite.js เนี่ย เราจะต้องใช้คำสั่งนี้นะฮะ ก็คือ dev นะครับ อ่ะ ตรงนี้ผมจะใช้เป็น npm run dev นะครับ แล้วก็ dash dash prefix เราก็จะไป run ที่โฟลเดอร์ front end นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ เราจะมีการใช้คำสั่ง dev ก็คือเวลาที่เราต้องการพัฒนาทั้ง front end แล้วก็ back end นะครับ พูดง่ายๆก็คือเราต้องการ run มันพร้อมกันใช่ไหม เราก็จะใช้เจ้า concurrently นะครับ package ของเรา แล้วก็ผมจะให้มัน run คำสั่ง npm run server นะครับ ก็คือจะเป็นคำสั่งนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น npm run client นะครับ ก็คือจะเป็นคำสั่งตัวนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับผม โอเค ก็ให้ทุกคนนะครับกด save ไป แล้วทีเนี้ยมาที่ terminal นะ ก็ลองใช้คำสั่งนะครับ ก็คือจะเป็น npm run dev โอเค ก็จะเป็นคำสั่งตัวนี้นะครับ ก็ลองกด enter ดูนะครับปึ๊บ ทุกคนจะเห็นนะว่ามีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าในส่วนของ front end เนี่ยก็คือ run ได้นะ เดี๋ยวลองมาดูที่ front end นะฮะ front end run ได้ แต่ว่า back end เดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อน ตรงนี้ error คุ้นๆนะฮะ ผมว่ามันน่าจะเป็นที่ port นะ คิดว่าเพราะว่าไอตัว front end เราเนี่ยมันใช้ port 5,000 ซึ่งตัว back end ของเราเนี่ยก็เป็น port 5,000 ใช่ไหม เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น 3,000 ดูนะ อ่ะ เปลี่ยนแค่ port นะครับ กด save ใหม่ โอเคครับทุกคน run ได้แล้วเห็นไหมก็จะขึ้นข้อความมาว่า app running on port นะครับ 3,000 นะครับ โอเค เป็นที่ port จริงๆนะจำไว้ error นี้นะครับ โอเคนะครับ เนี่ยเห็นไหมนะครับ โอเคจริงๆด้วยนะครับ error listen นะครับ address already in use ก็คือ port 5,000 เมื่อกี้ที่ผมใช้นะ โอเคนะครับ ก็ได้เรียนรู้วิธีแก้ปัญหาไปด้วยเนาะนะครับ ก็ลองมาที่ port นะครับของ backend ก็คือจะเป็น localhost ตามด้วย port 3000 นะครับ enter ไป โอเคครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าเราก็จะมีข้อความ JSON ที่มัน response ออกมาตามที่เราเขียนนะครับ ตรงนี้เลยเห็นไหมนะครับ ก็ข้อความว่า backend API แล้วก็ front end เนี่ยก็จะ run ตรงนี้นะครับที่ port นี้เห็นไหมนะครับว่าทุกคนเนี่ยสามารถใช้คำสั่งเดียวก็คือจะเป็น npm run dev ที่เรามีการกำหนดที่ตัวนี้เห็นไหมฮะ มันก็จะมีการใช้ concurrently แล้วก็ไป run ในส่วนของ server แล้วก็ในส่วนของ client นะครับ ก็คือ front end กับ back end พร้อมกันเลยเห็นไหมฮะ เนี่ย ก็มาดูที่เราใช้คำสั่งเห็นไหม run ตามนี้นะครับ โอเค นี่คือผลลัพธ์ที่เราได้ ก็ตรงนี้จะทำให้เรานะครับ สามารถที่จะพัฒนา front end แล้วก็ back end นะครับ ได้พร้อมกันเลย โดยที่ใช้คำสั่งเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะปิดเซิร์ฟเวอร์ก็กด Ctrl C เห็นไหมนะครับ ลองมา refresh ดู เนี่ย ทั้งเซิร์ฟเวอร์ทั้ง front end ก็จะถูกปิดไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราจะทำการพัฒนาใหม่ก็ใช้คำสั่งเดิม npm run dev นะครับ เห็นปะนะครับ โอเค รอบนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ลองมา refresh ดูใหม่ front end ใช้งานได้ back end ก็ใช้งานได้นะครับ โอเคครับทุกคนนี่ก็คือจะเป็นวิธีการเป็นเทคนิคนะครับ ที่อยากจะมาบอกให้กับทุกคนนะครับ ได้เรียนรู้ไว้นะครับว่าเราสามารถที่จะใช้วิธีนี้นะครับในการพัฒนา full stack application ได้นะครับ ก็ยังไงอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองนำไปใช้นะครับในโปรเจกต์ของทุกคนดูนะครับ ก็เชื่อว่ามันจะช่วยให้การพัฒนาเนี่ยเป็นไปได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ